สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราจะมาดูด้วนมะพร้าวที่เลี้ยงไว้นะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ อันนี้กำลัง เอาไว้ประมาณนักกี่วันเจ็ดวันอยู่ครับที่หนึ่งเนี่ย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต็มครับเดี๋ยวสกรรมกับวันไข่แล้วครับ อ่าลองดูว่าที่มันเกิน หนองเนาะที่เป็นไก่ไปด้วยนะว่าจะตะไดละใหญ่ล่ะพอดูท่าได้ใหญ่นะครับมีหูเต็มเลย ว้านะ โอ้ใหญ่ขนาดเลยครับนี่อันนี้สิบกว่าวันมาเลยครับ โอ้โหเนี่ยนะใหญ่ทั้งนั้นครับเนี่ย โอ้เต็มนะครับนี่ครับใหญ่ๆเลย นี่ขนาดสิบกว่าวันครับ โอ้เริ่มจะนี่แล้วครับใหญ่เว้ย มาอยู่ที่อาหารที่เอาหื้อครับ โอ้ใหญ่เว้ยครับ ถึงว่า ผ่าน โอ้นะครับเต็มนะครับ ให้เว้ย นะครับเดี๋ยวนะครับดูก่อนนะครับ ว้านะ ใหญ่เว้ยครับ ดีหนึ่งดีดึงนะครับนะครับ โอ้นี่ก็ถือว่านักนะครับ นี่อ่าซับเซาอันนี้สิบกว่าวันนะครับเซาวันนะผมจะเอาออกมานะครับ ทำนี่ละ อันนี้ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ครับ โอเคนะครับผ่านไปหนึ่งอ่ะลองพอถึงลงครับ ง่ายๆครับทำง่ายๆหากินง่ายๆครับผม นี่ไง ดูครับ เปิดดูโอ้นี่ครับ อันนี้เป็นลูกๆที่ผมวันไว้ที่ที่บ้านนี้มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ โอ้ครับ โอ้ยังมีแม่พันธุ์มาอยู่ นี่ครับ ต้องเก็บเข้าใส่นี่ครับ โอ้โหใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่ อ่านะครับโอ้เต้าคอยปล่อยเต้านิ้วครับ นี่ครับ อยู่เต็มนี่ครับ ปิดไว้ก่อนครับ เดี๋ยววันนี้ชุดนี้ผมทำมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับบ่ขายด้วยครับผม นี่ครับ โอ้มีนัก โอ้นี่ครับ อ่าครับ อันนี้ด้วงเปล่าครับมาเลี้ยงคนเดียวครับ โอ้มีเต็มครับ นะ นี่ไง บอนี่น่าจะมีหลาย เพราะว่าซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างละร้อยโอ้นี่ครับนี่หูเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ในเต็ม นี่ครับโอ้โหครับเต็มนะครับผม ด้วงเปล่าครับผมโอเคนะครับถ้าชอบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับ จะได้ทำคลิปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวลองพอทิศ เดี๋ยวเอสักเซาวันเซา เหลือเมื่อกี้วันครับอันนี้มันสิบกว่าวันนะครับ เซากว่าวันนี่เดี๋ยวผมจะทำนี่ต่อ แต่ผมจะทำชุดนี้ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับแล้วที่เหลือคือขายครับผม โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม